สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยิมสื่อการ Art Talkative ไกลครั้ง อันนี้ก็สกู๊ปกาเมล่ากันนะครับ ก็อื่นก็ขอโทษด้วยเมื่อวาน เออใครดูคลิปเมื่อวานคือผมลง <coughs> ผมลงรีวิวจอห์นวิกภาคสี่ไปใช่ไหม แล้วจริงวันเนี้ยผมได้บอกไว้ในคลิปนั้นว่าในวันเนี้ยผมจะปลด Early Access ของ History of John Wick Chapter ทู และผมก็เตรียมจะเล่าเกร็ดเกี่ยวกับ สามสิบ จุดเอ่อเกี่ยวกับจอห์นวิกภาคแรก ที่หลายคนอาจยังไม่รู้นะครับ แต่ หลังจากที่อ่ะเตรียมบทอะไรมาแล้ว ง่วง คือเหนื่อยจากเมื่อวาน เมื่อวานมันเกิดผมด้วยไง วันเกิดนอกจากไปดูหนังกลับมาก็ไปกินข้าวข้างนอก และพอกลับมามันก็เหนื่อยไง พอตอนเนี้ยตาผมมันมันค่อนข้างจะล้าอยู่นะครับ ผมเลยไม่สามารถจะตัดต่ออะไรหนักๆได้ ดังนั้นก็เลยอ่ะ ทำคลิปแบบพูดแบบพูดคุยไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ในวันนี้เนี่ยโชคดีก็มีข่าวที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือเกี่ยวกับเมล่านั่นเอง ในวัน ยี่สิบห้า มีนาเนี่ยจะมีข่าวประกาศเพิ่มเติมเกี่ยวกับซีรีส์อนิเมะอ่า Gamera Rebirth นะครับ ซึ่งล่าสุดในวันนี้เขาได้ปล่อยโปสเตอร์ใหม่ใบหนึ่งซึ่งค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับ อย่างแรกเลยคืออ่ะ วันเนี้ยคลิปเนี้ยเรามาดูแค่โปสเตอร์เนี่ยแหละ เราก็เห็นกาเมล่าชัดเจนแล้ว หลังจากที่ในโปสเตอร์เก่าเป็น silhouette กาเมล่าและในตัวอย่างเราก็เห็นแค่ร่างกายบางส่วนกาเมล่าคราวนี้เราได้เห็นหน้าตามันชัดเจนมากขึ้น บอกไว้ก่อนว่าผมยังไม่ได้ดู Attack of Legion หรือว่าไอ้ Revenge อะไรไอริสอย่างจำชื่อไม่ได้ ผมไปจำจากกับ Star Wars บอกไม่รู้นะ เอาเป็นว่า ผมดีไซน์มันน่าจะมีความใกล้เคียงกับกาเมล่าสไตล์โชวะแหละที่ไม่สิกาเมล่าสไตล์เฮเซนะครับง่วงง่วงจนเบลอเนี่ย กาเมล่าสไตล์เฮเซไตรภาคมันก็เป็นกาเมล่าที่มีความน่ากลัวจริงจังใช่ไหมยิ่งเวลาผ่านไปในแต่ละภาคเนี่ยหน้าตากาเมล่ามันก็ดูน่ากลัวขึ้นเรื่อย ดีไซน์กาเมล่าตัวนี้เองเนี่ยมันก็ดูน่ากลัวเออสมกับเป็นเต่าโบราณที่ดูทรงพลังเทพเจ้าอะไรแบบนั้นนะครับ และดูเหมือนว่าไอ้โทนสีเขียวเนี่ยมันก็น่าจะเป็นสีหลักของกาเมล่าและเราเห็นดวงตาของมันในเวอร์ชันนี้ดูเป็นสีเขียวฟ้าเขียวๆเนาะขนาดไอตัวโลโก้อะไอตัว Gamera Rebirth เองมันก็เป็นโทนสีเขียวใช่ไหม แล้วก็ก็บอกชัดเจนว่าอ่ะอนิเมะซีรีส์หกตอนนี้จะเป็นกาเมล่าปะทะห้า kaiju ซึ่งในตอนแรกเราได้เห็นตนก็คือไกออสเราเห็นว่ามันบินวนๆเนี่ยพูดตามตรงดีไซน์ไกออสเวอร์ชันเนี่ยมันดูไม่เหมือนคือไกออสต้นฉบับเองมันก็ไม่เหมือนนกซะทีเดียวหรอกแต่เนื้อแม้มันยังพอมีความเป็นเทอราโนดอนอยู่ปลายๆเนาะขนาดของตัวยุคเฮเซเอมันก็ยังมีความเป็นไดโนเสาร์แบบเทอราโนดอนอยู่บ้างแต่ในเวอร์ชันนี้มันออกแนวไวเวิร์นน่ะ ก็ไวเบิร์นก็เป็นมังกรมีปีกที่ไม่มีแขนเท่าที่พอนึกออกเนาะประมาณนั้นแหละ มาดูเหมือนมังกรมากกว่ายิ่งดูรูปแบบปีกที่มีรอยขาดๆนี่คือดูเหมือนมังกร size mini มากๆนะครับและดูจากที่มันมีหลายตัวเนี่ย ก็น่าจะมาแบบเดียวกับของยุคเฮเซเช่นกันที่มันมีหลายตัวมากกว่าหนึ่งตัวเนาะโชวะมันมีไกออสแค่ตัวหนึ่งในหนังเรื่องนึงแล้วก็มีภาคกิลลอนที่โดนกิลลอนสับเป็นชิ้นๆนะครับ แต่ตัวที่น่าสนใจที่สุดก็จะเป็นตัวที่กัมเมล่ากำลังมองหน้าอยู่นะครับที่มีดวงตาสีแดงเนาะ ดูจากดีไซน์ของมันเนี่ยมีความเป็นไปได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่านี่น่าจะเป็น Jiger จากกัมเมล่าปะทะ Jiger ตัวอะไรคือ Jiger มันเป็นสัตว์ประหลาดในหนังกัมเมล่าปะทะ Jiger นี่แหละซึ่ง เทียบในหนังกัมเมล่าโชวะด้วยกันเนี่ยมันคือกัมเมล่าโชวะที่ ส่วนตัวนะสนุกเป็นอันดับที่สองรองจากกัมเมล่าปะทะไกออสนะครับด้วยความที่หนังเนี่ยดูมีความ จริงจังจริงจังมากขึ้นเลย และถึงแม้หนังปะทะ Jiger เนี่ยจะมีตัวละครเด็กมาสองคนแต่ ในหนังเนี่ยมันมีเรื่องเนี้ยมันดูลงทุนมากกว่าหนังกัมเมล่าเรื่องอื่นเนาะกัมเมล่าก่อนนั้นเนี่ยสองภาคก่อนเนี่ยโอ้โหใช้ stock footage แบบเลี่ยราดมากฉากก็ดูโคตรทุนต่ำมากๆสำหรับหนัง kaiju เรื่องนึงนะครับแต่ภาคเนี่ยไอ้ภาค Jiger นี่คือภาคที่โดดเด่นมากในแง่ของการทำลายล้างนะครับที่ในภาคเนี่ยดูแตกต่างจากกัมเมล่าโชวะแบบราคาถูกเรื่องอื่นเห็นได้ชัด และตัว Jiger เองก็เป็นสัตว์ประหลาดที่ ผมจะเคยพูดในคลิปเก่าของกัมเมล่าว่าผมไม่ค่อยชอบดีไซน์สัตว์ประหลาดคู่ปรับกันมากเท่าไหร่เพราะว่ามันดูราคาถูกมากตัว detail ชุดยางมันไม่มี detail ที่ดูมีรายละเอียดเหมือนกับพวกคู่ปรับก็อดซิลล่าเนาะ ขนาดหนังก็อดซิลล่าทุนต่ำเองเนี่ยแม้แต่อ่าออมสไทกับบาร่าเนี่ยมันก็ยังดูมี detail มากกว่าหรือแม้แต่ก็อดซิลล่าทำเมกาลอนตัวเมกาลอน มันก็ยังดูมี detail ที่ดูละเอียดกว่านะครับแล้วดูของกัมเมล่าโชวะดิเรามีอะไรบ้างอะเรามีบาลูกอนซึ่ง มันดูชุดมันดูถูกอะมันดูราคาถูกมากบาลูกอนอ่ะไกออสดูดีขึ้นมาหน่อย อ่าไวรัสนี่ดู ประหลาดอะประหลาดทั้งไม่ดีด้วยมาดูตลกนะครับ ตัวกิลลอนเองก็ดูราคาถูกถึงผมชอบดีไซน์มันก็ตามนะ ซิกล่าก็ดูเท่ดีนะครับแต่ภาคนั้นผมไม่ชอบเลยนะครับเป็นภาคแย่ที่สุดผมเคยดูด้วย Jiger เองก็เป็นสัตว์ประหลาดของกัมเมล่าที่ดีไซน์รายละเอียดจะมาเยอะมากแต่มันก็มีเอกลักษณ์ดีนะครับและเป็นสัตว์ประหลาดในกัมเมล่าโชวะตัวแรกที่มันยืนยันว่าเป็นเพศเมียถึงเราจะดูไม่ออกก็แต่ว่าเป็นเพศเมียนะครับ คือเรารู้ว่าเป็นเพศเมียก็คือมันสามารถฝังไข่ปรสิตลงไปในตัวกัมเมล่าได้ ซึ่ง ก็จุดนั้นก็เป็นตัวเมียได้แล้วกันและดูจากโปสเตอร์เนี่ยเราจะชัดเจนว่าหัวส่วนหน้าของมันเนี่ย Jiger จะมีจุดเด่นก็คือมีเขาตรงบริเวณกลางหน้าผากแล้วก็มีเหมือนคล้ายๆงาตรงบริเวณข้างแก้มเนาะและเราจะเห็นว่าในโปสเตอร์เนี่ยคือครบทุกอย่างของตัว Jiger นะครับ ผมก็หวังว่าไอ้ห้า kaiju เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดของยุคโชวะทั้งหมด ก็เลยว่าหายคิดถึงแน่นอนเพราะห้า kaiju ของกัมเมล่าโชวะตัวที่หลุดเข้ามาในเฮเซก็มีเพียงแค่ไกออสเนาะ แล้วก็มีสัตว์ประหลาดดีไซน์อื่นมาปรับปลายเฉยแต่มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดตัวนั้นไง ห้า kaiju ที่ว่าก็ของโชวะนะบาลูกอนเอ่อไกออสอ่าไวรัส กิรอน อ่า Jiger แล้วก็มีอีกตัวนึงก็คือตัวซิกล่าตอนเนี้ยไอ้หกตัวเนี้ย ไอ้เวอร์ชั่นของ Anime Rebirth ก็ผมก็สนใจเหมือนกันว่าเขาจะเอาตัวไหนมาบ้าง อ่ะ สองตัวแรกมาแล้วคือตัวไกออสกับ Jiger ตอนนี้ก็เดาเอาเล่นว่าจะเอาตัวไหนมา ซึ่งผมคาดการเล่นนะว่าตัวที่น่าจะมามากสุดคือตัวที่มีดีไซน์เอกลักษณ์บาลูกอนไม่ค่อยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเท่าไหร่นอกจากลิ้นที่ยาวเหมือนกิ้งก่า แต่เนื่องแม้ตัวไวรัสถึงผมจะเกลียดหนังเรื่องนั้นก็ตามแต่ดีไซน์ของมันก็ดูน่าจะเอามาดัดแปลงเป็นอนิเมะได้ดูน่ากลัวอยู่นะ ยิ่งตัวกีรอนนั้นผมชอบมากๆนะครับสัตว์ประหลาดที่มีใบมีดใบเริ่มเทิ่มตัวเนี่ยเออเนี่ยน่าจะมาดัดแปลงได้ดีอยู่ซิกล่าเองก็ดูเท่อยู่นะเออตัวนี้น่าจะมาดัดแปลงได้นะครับมีบาลูกอนนี่แหละที่ดีไซน์มันจืดมากจืดจน แบบไม่จำเป็นต้องมารีเมคก็ได้นะครับหรือไม่แน่ถ้าทีมงานเห็นว่าเพราะมันจืดนี่แหละเลยอยากดัดแปลงให้มันดูมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งก็รอวันที่ยี่สิบห้าเนาะว่าทางค่ายเนี่ยน่าจะปล่อยตัวอย่างแหละมีความเป็นไปได้ว่าจะปล่อยตัวอย่างนะครับแล้วก็วันประกาศฉายใน Netflix ก็รอดูว่า Gamera นั้นจะ comeback ได้หรือไม่หลังจากที่ภาคสุดท้ายที่หลายคนดูคือ Brave ใช่ไหมจริงๆมันมีตัวอย่างสั้นๆมาในช่วงปีไหนเนี่ยจะไม่ได้เนาะแล้วก็หายไปยาวเลยและคราวนี้ก็เป็นแอนิเมชันนะครับ เรียกว่ายุคนี้หนัง kaiju ทำแอนิเมชันเยอะอยู่นะ ก็รอดูต่อไปนะครับแล้วท่านผู้ชมคิดว่าไอตัวสัตว์ประหลาด monster เนี่ยคือ Jiger หรือไม่จริงๆก็น่าใช่แหละแล้วสัตว์ประหลาดตัวที่เหลืออีก สามตัวเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็จากไปเหมือนเดิมผมแต่งแฟนฟิกเล่มเด็กดีนะครับก็เป็นแฟนฟิก โนบิตะฮาเลมที่ผมมาจะแต่งประจำเนาะคือต่อให้ไม่ใช่โนบิตะตัวเอกมันก็เป็นแนวฮาเลมอยู่ดีนะครับอย่างล่าสุดที่กำลังแต่งแบบ ต่อเนื่องอยู่ก็เป็นโนบิตะ crossover กับ High School ดี เอ็กซ์ ดี นะครับ ก็แน่นอนแหละสาวๆ ดี เอ็กซ์ ดี ก็จำๆทั้งนั้นแล้วโนบิตะก็มีพลังสุดโกงนะครับ ที่มีที่มาด้วย ก็เออกระไซก็ไปตามกันได้นะครับ ถ้าเกิดผู้ชมอยากสนับสนุนผมเนี่ยก็ทำได้การกดไลค์กดแชร์ในคลิปเก่าผมเคยดูดูคลิปจนจบนะครับหรือเกิดอยากมีการ support จะช่วยสนับสนุนเนี่ยก็มีตั้งแต่ donate ผ่าน Super Thanks หรือสมัครสมาชิกรายเดือนก็ได้ Early Access นะครับถ้าจะดูคลิปใหม่ก่อนใครแบบ Early Access นะครับอย่างที่บอกไปขอโทษด้วยที่วันนี้ผมไม่ได้ลงจอห์นวิกนะครับผมจะเลื่อนไปพรุ่งนี้แทนถึงแม้พรุ่งนี้ปกติตามตารางมันควรจะเป็นก็อดซิลล่าเนาะอ่ะแต่เลื่อนไปพรุ่งนี้แทนนะครับจอห์นวิก ก็เปิดสกู๊ปใหม่ของจอห์นวิกเป็นทางการนะครับแฟนมากโคชชอบภาคสี่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ